ลดแล้วครับเนี่ยร่องรอยความเสียหายครับ หลังจากที่น้ำไปแล้ว เหลือไว้แต่ สิ่งของของพวกเราครับเนาะ สินค้าของเราครับเละตุ้มเปะหมด ไม่เหลือชิ้นดีครับผม สภาพหน้าร้าน CP เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เนี่ย ด้านในก็คือน้ำออกมาแล้วครับแต่ว่าต้องล้างต้องเช็ดใหม่หมดครับสินค้าพังเสียหายหมดครับ ไม่รู้จะเละยังไงครับผมพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับ ไฟเปิดให้แล้ว บรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับวันนี้ กับวันที่น้ำไปแล้วครับเมื่อคืนน้ำ เจิงนองตรงนี้เป็นเรียกว่า ตรงนี้เป็นคลองไปเลยครับเนาะคลองเทศบาล3ครับ เนี่ยเหลือไว้แต่ สภาพนี้ครับพี่น้อง สินค้าพวกเราครับ ถือว่าเสียหายเยอะครับผมครับมูลค่าเป็นแสนนะครับของเราเนาะเรื่องของความเสียหายครับ ดูสภาพครับผม ร้านหมู CP ครับผม ประตู2บานที่แตกหมดครับผมเนาะกระจกแตกครับแล้วก็บิดเบี้ยวไปหมดครับเพราะโดนแรงกระแทกจาก คลื่นครับผมเนาะ ถ้าท่วมธรรมดาไม่เป็นไรครับถ้าท่วมธรรมดาคือน้ำขึ้นแล้วก็ มันก็ไม่เป็นไรครับเข้าไปเป็นไรครับแต่ว่า ท่วมแล้วก็ต้องมีรถวิ่งกันเนาะ รถวิ่งทำให้ เป็นคลื่นขนาดใหญ่ครับ พัดถาโถมครับผมเนาะเนี่ย เลยมาเป็นสภาพนี้ครับ อยู่สภาพนี้พี่น้องดูสิครับดูสถานการณ์ของพวกเราครับผม พี่พงษ์ก็ได้นอนอยู่ป่ะ
อ๋อผมให้แกไปตี 3กว่าแล้วเลย แต่ว่าวัยรุ่นมากวนสองรอบเลยบอก
มันว่าไง
ไม่รู้แกจะว่าอะไรหรอก มาถึงรอบหลังเลยมั้งมันมาตะโกนเรียกพี่ต่อ รถแกขนาดไม่ได้ใส่กุญแจหรอกผมเข้ามาติดตลอด
รถใคร
นะครับบอกผม ฮะ รถกระผมนะครับบอกไม่เจอ แกไม่รู้ใครเก็บมาให้
อะไร
บอกรถ
บ่หายนะ โอ้โหครับ กลับมาเป็นปกติเฉยแล้วครับผมนะฮะ วันนี้กับเมื่อวานต่างกันลิบลับครับผมเนาะตรงนี้ เป็นคลองไปแล้วครับแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ ดูไม่ได้เลยครับพี่น้องเนี่ย ดูไม่ได้เลยครับเน่าหมดทั้งร้านเลยครับ สภาพร้านขายข้าวสารครับผมครับเนาะ เนี่ยดีนะครับข้าวหมดครับดีนะครับข้าวน้อย เฟอร์นิเจอร์ด้านในก็พังหมดครับ เนี่ยผมสภาพร้าน น้ำยังเจิ่งนองอยู่ในร้านเลยครับ โอ้ครับวันนี้ต้อง ช่วยกันครับวันนี้เก็บกวาดกันครับผม สถานการณ์ถือว่า ยับเยินเนาะ ของเราโดนเต็มๆครับตรงนี้เราเป็นแอ่งครับแอ่งกับแอ่งน้ำเนาะ เป็นแอ่งเวลาฝนตกมาก็จะไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยครับ เมื่อคืนก็เทศบาลเมืองสุรินทร์ก็ท่วมทั้งหมดเลยแหละครับผมเนาะ ท่วมกันทั่วหน้าครับ น้ำท่วมกันทั่วหน้าแล้วก็เละไปหลายหลายอย่างครับเนาะ หลายๆที่ก็ประสบปัญหาเหมือนเราครับไม่ใช่ว่าแต่เราเราก็มาอัปเดตร้านของเราครับเนาะ เทศบาล3ครับผม ร้านคณินทร์ฟู้ดร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับแล้วก็ร้านจำหน่าย ดินปลูกของเราครับเนาะ ดินไปพอดินครับ ดินไปพอดินเลยเนี่ยขี้วัวขี้ควายกระจายหมดครับ ไม่มีอะไรเหลือพี่น้อง สภาพด้านในครับ กระจกแตกครับนี่ฮะเศษกระจกแตกครับผม ประตูบานนี้ครับแตกครับผมนี่ฮะ ดูแล้วเย็นไอ้นั่นเย็นถึงไหมหนูนู่น หมูไว้นั่นแหละเมื่อวานไม่รู้เย็นถึงหรือเปล่าดู วันนี้ต้องเก็บกวาดอย่างหนักครับเนี่ย ไหลทะลักลงมาเนี่ยดูครับ โต๊ะ ไหลมากองกันหมดครับ สภาพที่น้ำไปแล้ว ก็ยังเหลือแต่พวกเรานะครับที่ต้องเก็บกวาดครับ
ข้างในห้องเก๊ก่อนไล่ออกมาก่อน
ยิ่งกว่าเละอีกครับพี่น้องเนาะ แล้วก็แม่ค้าก็ไม่ได้มาหลายท่านครับผมตอนนี้แม่ค้าไม่ขายก็ไม่มาครับ สถานการณ์ก็ โล่งครับนะฮะไม่มีของจะขายแน่นอนเลย หลายๆร้านก็ปิดไปครับ พวกเราที่มาคงไม่ได้ขายครับมาทำความสะอาดกันแล้วครับวันนี้ เคลียร์ร้านกันก่อนครับ เคลียร์เรื่องของ
เฮียอะไรอยู่ห้องเฮียก่อนบอก
ไล่มาก่อนรีดน้ำมาก่อนเลย
ใส่รถเข็นล่าง
ลากอะไรซ้ายนะ นี่อยู่แถวนี้แล้วนี่ เอานี่เดี๋ยวมานี่เรียงต่อมาเลยโก้ เอานี่แหละเอานี่ก่อน ยังไงเราก็ต้องดินเอาไว้ข้างหน้าโก้ให้มันตากนั่นแหละ โยนไปก่อนให้อะไรอยู่ที่มันอยู่เป็นที่เป็นทางก่อน พี่ดำได้รู้พี่ดำรู้ไหมได้มาไหมนี่
เห็นว่าเมื่อคืนมาอยู่นะ
มาตอนไหนผมอยู่ดึกจน เนี่ยวันนี้ครับต้อนรับน้องๆระวังระวังระวังแก้วเดินระวังแก้วเด้ออย่านั่นกีแต่แก้วแตกนั่นนี่กระจกแตก กระจกมีอะไรกระจกกันเหรอพี่ก็พี่ มีบูธอยู่ในรถสองอันสองคู่ ผมมาสองคู่
ในตู้ก็มี
นั่นแหละ ทำไมมาเปิดไม่ได้ฮะ
ดึงไปขึ้นให้โก้ไปดึง
ไปช่วยโก้ไปช่วยกันดึงมือโก้
ระวังมือเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อเอาไปปลอดภัยไปก่อนเด้อ หาอะไรยาย หมูบดครับสักครู่ครับ โอ้ยโจอะไรนุ่นเข้าหมดเลย นี่ท่วมหมดเลยถึงคอผมเมื่อวานเนี่ย ว่ายน้ำเมื่อวานอ่ะ เอากี่โล
เอาหมูบดครึ่งกิโลแล้ว
หมูบด พูดดังๆพูดดังๆ
หมูบดครึ่งกิโล
ดูครับซากปรักหักพังของพวกเราครับเศษซากที่เกิดขึ้นกับพวกเราครับ ยิ่งกว่าเละครับผมนะพี่น้อง อธิบายไม่ได้แล้วครับอธิบายไม่ถูกครับนี่ฮะ คนอื่นเขาก็เป็นครับแต่เราก็มาถ่ายของเราแหละครับเนาะ เสียหายกันหลาย หลายเจ้าหลายที่ครับทุกคนก็เสียหายครับไม่ใช่เสียหายแต่เรา โอ้เนี่ย เละตุ้มเป๊ะ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ไหลรวมกันหมดครับ ระวังระวังคอมตกเด้อ นี่ระวังคอมพิวเตอร์ตกเด้อยกมาก่อนเลยยกพวกไอ้ตะกร้ามาก่อนนะ เอาคอมวางนี่ก็ได้ ยังไม่ได้นับความเสียหายของสินค้าของพวกเราแล้วก็เรื่องของ อุปกรณ์ของเราครับเนาะผมว่า เสียหายเยอะหนักมากครับ
ลองติดแก้วใหญ่
เสร็จแก้วเสร็จแก้วยายถอยมาเลยยาย
มันแตก
ครับมีบานแตกอยู่
ให้กำลังใจกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ